สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับโลข้นก่อนนะครับผม กับช่อง พีพซ์ ของเรานะครับผม วันนี้นะครับ เราจะลองเปลี่ยนคอนเซปต์ดูบ้าง จากการที่เราตระเวนกินตามจังหวัดต่างๆ นานา ตอนนี้ ตอนนี้เราจะวนอยู่ในกรุงเทพไม่ไปต่างจังหวัดละ เราจะหาความแปลกของที่นี่ดูว่ามันมีอะไรบ้าง พี่โยชอบกินเห็ดไหม เห็ดในชีวิตมึงมึงกินมึงกินอะไรบ้าง
จริงๆเห็ดกินได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าไม่ได้ชอบทุกชนิด
อ่า
ผมจะชอบพวกสีขาว
ออรินจิ
ออรินจิ เข็มทอง ชิเมจิแชมปิยอง
อ่า ไอ้แย่เก้เห็ดแชมปิยอง <laughs> น้องๆในทีมเนี่ย ส่งข้อมูลมาในกลุ่มว่า เฮ้ย ถ้าอยากลองกินร้านแปลกๆเนี่ย จะต้องไปกินอะไรที่ไหนไงบ้าง มันมีร้านหนึ่งผุดขึ้นมาซึ่งน้องบอกว่ามันเป็นร้านโอมากาเสะแต่เป็นเห็ดล้วนของฟาร์มลุงรี
เป็นมังสวิรัติเงี้ยเหรอ
ไม่รู้มังหรือเปล่า แต่เป็นเห็ดล้วนๆเขาชื่อว่าโอมากาเห็ด มา เริ่มเดินทางออกจากออฟฟิศครับ
สวัสดีครับผม มามาสายครับวันนี้ <laughs> ขอโทษครับ
ครับ มื้อเที่ยงของเราวันนี้ครับกับโอมากาเห็ด อ่ะบอสเอาไปบอสอ่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางนะครับผมจากออฟฟิศของพวกเรา ตอนนี้ก็เดินทางไปสู่แถวอ่ะเพชรเกษม สี่สิบหก ฟาร์มลุงรีนะครับผมจริงๆอ่ะผมรู้มาว่าเขาเริ่มตั้งแต่การแบบทำไส้เดือนมาก่อนอ่ะจนกลายเป็นแบบทำเป็นฟาร์มเห็ดขึ้นมา แล้วก็เอาฟาร์มเห็ดที่ตัวเองเลี้ยงมาเนี่ยมาทำเป็นเมนูอาหารเป็นโอมากาเสะหรือโอมากาเห็ดตามใจเชฟในแต่ละวันแต่ละคอร์สว่าเขาจะทำอะไรแบบไหนไงให้เราบ้าง
นอกเหนือจากที่รู้จักเนี่ยชีวิตผมนะ เห็ดเข็มทองผัดเนย เห็ดฟางน้ำมันหอย เห็ดออรินจิก็ปิ้งไปย่างไป เห็ดนางฟ้าอยู่ในน้ำแกงป่ะ เออมันก็อยู่ในเท่านี้ป่ะ ผัดนั่นผัดนี่ มันจะแปลกไปกว่านี้ได้ยังไงวะ เอออันเนี้ยอยากไปเจอมาก ยอมรับเลย
ไป go to ฟาร์มลุงรี
ไอ้เหี้ยแยกนี่ครับแยกหน้าครับแยกหน้าครับเดี๋ยวมันก็หลงหรอกไม่เป็นไรหรอกกูไม่อยากรู้สึกผิดไปมากกว่านี้กูมาสายเนี่ย ฮะ
เหมือนลุงรีเขายังไม่มานะ สวัสดีครับ รบกวนด้วยนะครับ ครับอะไรนะครับ ใช่ครับนัดไว้ครับ มันก็จะมีนี่ แล้วก็มีนี่ผัก ฟืนโอ๊กด้านนี้อยู่อยู่ที่ไหนอะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มลุงเลิงนะครับผมพี่ไม่เคยดูเหรอ
ดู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 
นี่เดี๋ยว insert คลิปตรงนี้ เว้ย
ที่บ้านเลี้ยงเห็ดไหม
ไม่มี
อ่าถ้าคนไหนบอกคนเหนือกินเห็ดเยอะไง
ไม่มาอยู่ตามป่าตามอะไรมันไม่ได้ปลูกไว้ในบ้านไง
อากินเห็ดอะไรบ้างเหนือเหนือมีเห็ดอะไรบ้างที่กินอ่ะ
ถ้าถ้า โอ้โหเห็ดฟาง รู้จักเห็ด <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดถอบอะ
เห็ด เห็ดถอบกับเห็ดเผาะเหมือนกันไหม
เหมือนกันเห็ดเห็ดคือเห็ดเดียวกันแต่เป็นภาษาคนละภาษา
เออแต่จริงๆเห็ดรสชาติมันไม่ได้ต่างกันนะเปล่าวะ
ถ้าของกูก็ถ้าพวกเห็ดสีขาวว่ารสเหมือนกันหมดอะแต่ถ้าไม่ฉีกไปแบบเห็ดหอมอะไรไปเลยอะก็น่ะรสนอกนั้นเห็ดก็คือเห็ดอะแค่ต่างเวลาเคี้ยวมากกว่า
รอลุงเขาก่อน อันนี้นะครับ ระหว่างที่นั่งรอก็จะมีตัว อันนี้ก็จะมีเห็ดหิมะย่างเนย เห็ดภูฐานซุปมิโซะ เห็ดหิมะโคชูจัง
อันนี้พี่อินเสิร์ต เออ
เห็ดหิมะดองน้ำมัน
ระวังตัวไหนตัวหลัก
เห็ดภูฐานดองโชยุ
เออ
แล้วก็เห็ดหิมะย่างโชยุ เต้าหู้เย็นและกิมจิ
เหรอ รับแขกเป็นอยู่เป็นไงอยู่เป็น
อืมมันจะมีความแบบ จืดๆนะ แต่มันก็หอม
แต่แต่กินได้เรื่อยๆไง
แบบจะหมด
น่าจะอร่อยนะครับอร่อยเลยอ่ะ เหมือนที่พี่โยบอกกินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองเพราะกูก็ไม่เคยรู้สึกผิดอยู่แล้ว ไม่งั้นกูไม่อ้วนขนาดนี้หรอก
หมาที่ไหนเขากินพิซซ่าไม่มีหรอก
อืม
เดี๋ยวเป็นแบตโกโปรทีก่อนทาน
อืม
อันนี้กระเป๋าใครอ่ะ
โอ้
ที่ไหนนะ
ครับ
โอเคมื้อนี้ได้พิซซ่ากูรอดละ
เป็นแบตเป็นแบตโกโปร
ปึ๊บนี่วิธีเปลี่ยนแบต เข้าไป transition ปึ๊บ
จริงๆพวกเมนูทั้งหมดนะครับหกเจ็ดอย่างเนี่ยมันก็จะกินกับข้าวปลาแห้งที่เขาจัดมาให้
ไปนานสักนิด ควรจะรีบกินมันก่อนเออ
เอาเลยเหรอ อันนี้มันต้องจิ้มกับอะไรไหมพี่ ไม่ต้องใช่ไหม คุยกับใครปะ
พี่ว่ามันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นเห็ดนะ
อืม
จริง
อืมโคตรดี
ไม่นอกเหนือจากที่ที่ว้าวกับความเห็ดที่ที่เขาเสิร์ฟให้ผมนะ เขาทำอาหารอร่อยว่ะ
มันอร่อยกว่าเทมปุระปกติเลยอะ อันนี้คือใบใบชูรส
ผมว่าคนคนที่ไม่ชอบกินเห็ดกินได้นะเพราะมันไม่ไม่รู้เลยอะว่ากินเห็ดอะ
อืม
เหมือนกินแบบ อะไรทอดสักอย่างอะ เชื่อโคตรดี
ดีอ่ะ อ่ะเอาใบใบอันนี้ใบใบอันนี้อร่อย
อันนี้เขาบอกว่าชูรสใช่ไหม
ใบชูรส
ทำไมเขาไม่ใส่ผงชูรสเอา ขอโทษ
แล้วก็ตอนนี้มันก็มี อันนี้นี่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 อันนี้เห็ดย่าง
เยอะไปไหม
มาอีกแล้ว
นี่คือที่มันซ่อนอยู่ใน
โอ้โห
พวกนั้นนะครับ แต่นี่ฉายออกมาให้ดู
อืม
ครับ
โอ้โหสุดยอด
มันซ่อนอยู่ในทั้งหมดนะครับ
ไอ้นี่
แม่งโคตรดีเลยอ่ะ
เกินออรินจิ
เออ
ดีมากเลยพี่
กูเลือกพูดคำว่าดีไม่ถูกเลยมันจะลงดีกับอะไรดีมันดีหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะถามว่าชอบจานไหน
อร่อยมากบอส
อืม
แล้วพอมันมีมิติของพวกเนี้ยเขาทำตามเราได้ในดองกี้ก็มีอะไรก็มี
อืม
โหอันนี้โคตรหอม
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจะให้เทมปุระแล้วก็มันก็จะมีอะไรมาแทน
เอามาถ่ายพวกพี่รูปหนึ่งนะ
อะไร
ได้เลย
สามสองหนึ่งขอบคุณครับ
เต้าหู้ก็อร่อย
ต้องต้องถามว่าอะไรไม่อร่อยดีกว่าวะตอนนี้ เปลี่ยนเลยนะถ้าใครจะมานะ ไม่ใช่ ชุดเดียวสำหรับสองท่านแล้วนะ เอาไปเลยคนละชุดมาสองคนก็สั่งไปสองชุด
อืม
ที่คุยกับพี่เขามานะไอ้ตั้งแต่เขาเปิดมานี่เขาเสิร์ฟมาเป็นพันเสิร์ฟแล้วนะ
อืม
แสดงว่า skill เขา ความนิ่งความอะไรเขาก็มันต้องเข้าที่แบบสุดๆแล้วอะ
ถ้ามา เซตเนี้ยจะไม่อร่อย กูให้ด่าเลย
มากด subscribe แล้วด่าเลย
เออแต่กด sub ก่อนนะจะด่าได้
เออ
ถ้าไม่กด sub
ไม่งั้นมันด่าไม่ได้ไงไม่งั้นมัน
อย่าเสือกด่าเออ
ห้ามด่า
มีคอมเมนต์ไม่ได้ไง
อืม
มึงได้ไม่ใช่แค่ได้สองหมอแค่นั้นแหละถ้ามึงไม่กดซับอะ
โอเค
มึงอยากเจอกูเปิดไฟเลี้ยวปะล่ะ
เกลียดจริงๆเลยเปิดไปเลี้ยวเนี่ย
ต้องเลือกชอบอันเดียวบอสเลือกอะไร
ผมเหรอ ถ้าชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ว่ะนี่นี่
ย่างเนยครับผมย่างเนย
อืมน้อยๆใช่ฮะ
อ่ะย่างเนยย่างเนย
กูจะบอกว่ามันอร่อยกว่าโฮตาเตะอีก
เออ
จริงๆ ไอ้สัตว์
โคตรดี
พริกไทยเนย
คือมันไปทุกทุกชาติเลยอันนี้ก็ไทยบ้านเรานะ
อ่าตาม
อืม
เหมือน
รถเข็นอ่ะคล้าย
ทำเห็ดได้เหมือนปลาหมึกย่างมากนี่ก็
โคชูจัง
โคจูจังเกาหลี
เป็นแบบเหมือนอารมณ์
อ่า
ๆฝรั่ง
ปอกปอกคืดเลยนะอะไรชื่อนะนะปอกปอก
ตอกโบกีตอกโบกี
ตะบอกกี
ตอกปอกกี
ตอกโบกี
ปอพอขึ้น
ตอกโบกีตอกโบกี ตอกโบคืนเลยนั่นเชียงใหม่
ไอ้ตำนานนั่นมันผีนี่คนละเรื่องอะไรเลย
กูก็ยังรู้เลยนะ แสดงว่าอ่านมาแล้วเหมือนกัน
พิซซ่าก็อร่อยไอ้เหี้ย
เออ
เติมข้าวเติมข้าวเลย
คือคือโหมดปกติร้านเขาที่เป็นพวกพาสต้าพวกก็เชื่อว่า คือถ้าเขาทำของพวกนี้อร่อยก็ไอเมนู part อื่นของเขาอ่ะมันจะมีพิซซ่ามีสปาเกตตี้แล้วก็มีพวกข้าวของหนักๆเขา
อืม
ก็ไม่น่าห่วง
ปกติเมนูที่เป็น vegetarian หรือว่าเมนูที่เป็นเจเนี่ย มันจะคือการทำเลียนแบบใช่ป่ะแต่นี่มันไม่ใช่การทำเลียนแบบอะความรู้สึกกูคือมันคือรสชาติของตัวเขาเองอะ
เออนี่ดีอันนี้ดีใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่หมูแดงเจเป็ดเจ
อ่า
เออเออเออ
เออแต่อันเนี้ยเขาเขาก็ก็ก็กูก็มีตัวตนกูก็คือเห็ดเว้ยกูไม่ได้บอกว่ากูเป็นปลาหมึก
เออ กูเห็ดกูอร่อยไวสัตว์อะไรเงี้ยเออ
เออกูกูไม่ได้เป็นปลาหมึกกูไม่ได้เป็นโฮตาเตะกูไม่ได้เป็นกุ้งเทมปุระนะเว้ย
อืม
กูคือเห็ดเว้ย
อ่ะไอ้บอสชอบอะไรสุด
บอสบอกบอสบอก
นี่ผมบอกนี่นี่เนี่ยเนี่ย
บอสชอบย่างเนย
กูยังเนย
น่องเลยครับ
กูก็เลือกแต่ถ้าถ้าแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆกูก็ กูไปเทมปุระ
แต่มันแค่นี้นะ ที่ชอบชอบกว่าก็คือแบบขึ้นมาแค่จึงเดียวนะก็คือแบบมันดีหมดเลยอ่ะ
อืม เพชรเกษมสี่สิบหกหัวละสี่ร้อยบาท
ต้องจองนะย้ำนะรอบเต็มแบบกระจุยนะ
ต้องจอง ใช่ เอ่อที่ละสี่ร้อยบาทและกินได้สองคนเพราะฉะนั้นก็จองกันมาแล้วก็มีเมนูที่เป็นต้องกินตอนตอนต้นที่รอเนี่ยก็คือเป็นกินพิซซ่าสปาเกตตี้แล้วก็มีพวกเมนูข้าวผัดอะไรนะ
อืม อ่าเขาเป็นคาเฟ่ด้วย
อืม
ก็เป็น slow bar กาแฟเขาก็สั่งได้เมื่อกี้กินก็รสชาติดีเลย
อืม ใช่ใครว่าของออร์แกนิกของธรรมชาติกินแล้วแม่งไม่อร่อยกูท้าให้มาลองครับกับโอมากาเห็ดที่นี่ของฟาร์มลุงรีเขา
แต่ถ้าเกิดจะไปฟาร์มลุงเลิงรีไปอีกคนอีกที่หนึ่ง
โอ้ย
อีกข้างหนึ่ง
อ๋อกูเห็นมาตลอดคนนั้นเขาชื่อลุงเลิง
ใช่
ลุงเลิงลุงเลิง
ลุงเลิง
กูไม่เคยรู้ชื่อเขา
อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับโลโก้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยบอสมันขึ้นตรงไหนบ้าง
ขึ้นตรงนี้ครับผมขึ้นตรงนี้ กล้องหลักอยู่ไหน ไอ้เหี้ยกล้องเยอะคุณ กล้องหลายรูปมันขึ้นตรงนี้ครับฟุ๊บขึ้นปุ๊บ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 แล้วก็ปิดเลยอันนี้หลอกคนดูก่อนหนึ่งรอบอันนี้หลอกคนดูก่อนแต่ถ้าขึ้นจริงๆขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เอียงมาอย่างนี้นี่เห็นไหมเอียงมาอย่างนี้
โกงด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวขึ้นแบบใหม่ดิเอียงอย่างนี้โอเคตอนติดตามกันนะครับผม
พ่อพ่อมึงตัดต่อไหม อ่ะฝากฟาร์มลุงรีด้วยนะครับเพชรเกษมสี่สิบหกไปวันนี้ไปละ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย ไป
สวัสดีครับ
อ่ะปิดปิดปิดกล้องนี้อ่ะ
เชิญครับเชิญครับ โอ้โห
อ่ะบอสปิดกล้องนู้น
ไก่ด้วยอ๋อพร้อมกันพร้อมกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสามปึ๊บ กล้องเยอะ
อ่ะจบกันไปนะเป็นไงบ้างพี่โยคอร์สสี่ร้อยบาทกินกัน สองถึงสาม คนอิ่มเนี่ย
อันนี้จริตผมเลยนะโคตรชอบอ่ะจริงๆนะชอบตั้งแต่กระปุกเห็ดที่เขาวางขายอยู่ข้างหน้าคือผมชอบทุกอย่างเลยนะแต่ถ้าส่วนตัวผมชอบที่สุดนะผมชอบอันที่เป็นเทมปุระมากเฮ้ยเห็ดเทมปุระทำไมมันมันอร่อยขนาดนี้วะแล้วก็ไอไออย่างอื่นนี่ในกล่องนี่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่อันนี้คือชอบที่สุดไง
เห็ดดองเห็ดดองอ่า ยกให้เป็นโนหนึ่งนะครับผมของผมโนหนึ่งของผมคือเห็ดย่างเรารู้สึกว่าแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบกินหอยโฮตาเตะอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบที่แบบมันเอาทุกชิ้นส่วนของตัวเห็ดหิมาลัยที่เอามาเนี่ย คือมันแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบชิ้นส่วนของปลาโอโทโร่อะไรพวกเนี้ยปลาทูน่าอะไรเงี้ยที่แบบแต่ละ texture มันมีความต่างกันแล้วสามารถ create ได้หลายเมนูมากๆ ซึ่งยกย่องเก่งมากประทับใจมากๆนะครับผมมาตามกันได้อ่าฝากฟาร์มลุงรีไปด้วยกับโอมากาเห็ดนะครับผมเขาจะ create อะไรขึ้นมาอีกผมว่าเขาไม่หยุดแค่นี้แน่นอนคนอย่างลุงรีไปแล้วนะครับโลข้นเจ็ดเจ็ดไปละ bye